สวัสดีทุกคนและแฟนๆ Superbike ทุกท่านนะครับ พบกับโจกันอีกเช่นเคย และครั้งนี้ผมก็ได้มีโอกาสมารีวิว Lambretta G350 Premium Scooter จากสัญชาติอิตาลีนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ทางค่าย LambrettaThailand เนี่ยได้นำมาจัดจำหน่ายในประเทศไทยเมื่อปีที่แล้วนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเจ้า Lambretta G350 รุ่นนี้จะมีdetail อะไรเป็นพิเศษกันบ้าง แล้วมีการออกแบบที่ตอบโจทย์กับคนมีสไตล์อย่างไร พร้อมการขับขี่ในเมืองแบบจัดหนักจัดเต็ม จะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันครับ แต่ก่อนอื่นเลยผมขอพาไปทำความรู้จักกับแบรนด์ Lambretta กันก่อนนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่คุ้นเคยกับแบรนด์นี้กับคำว่า Lambretta เนี่ยมาจากชื่อแม่น้ำแลมโบเมืองมิลานประเทศอิตาลีนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่มีต้นกำเนิดมาอย่างยาวนานอีกด้วย โดยก่อตั้งเมื่อปี 1947 ซึ่งนับจากปัจจุบันเนี่ยแบรนด์นี้ก็มีอายุมาถึง 76 ปีแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งผู้ก่อตั้งก็คือคุณเฟอร์ดินานโด Innocenti นะครับ หากพูดผิดก็ขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับ คุณเฟอร์ดินานโด Innocenti เนี่ยก็เป็นเจ้าของธุรกิจโรงงานผลิตชิ้นส่วนเครื่องบินรายใหญ่ในสมัยนั้นด้วยนะครับ หลังจากที่โรงงานได้รับความเสียหายจากการระเบิดในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 จึงเกิดไอเดียที่จะสร้างยานพาหนะจากชิ้นส่วนของเครื่องบินที่ยังเหลืออยู่นะครับ และให้วิศวกรการบินฝีมือดีอย่างซีซ่า พาราวิชิโนนะครับ และเปียร์ลุจิโทเล่มาร่วมออกแบบและพัฒนาโครงสร้างนะครับ จนเกิดเป็นรถสกูตเตอร์ Lambretta ตั้งแต่ปี 1947 นั้นเป็นต้นมา ปัจจุบัน Lambretta ถือว่าเป็นของ rare ที่น่าสะสมนะครับ ยิ่งนานวันยิ่งเพิ่มมูลค่านั่นเองนะครับ และถ้ายิ่งเป็นรุ่นปีลึกๆเนี่ยก็เป็นที่ต้องการของนักสะสมอีกด้วย แถมราคายังสูงอีกต่างหากนะครับ บางทีเนี่ยรุ่นเก่าๆแค่โครงเหล็กราคาก็ปาไป 300,000 กว่าบาทแล้ว แต่ยิ่งคันไหนที่มีทะเบียนอิตาลีแท้เนี่ยตัวเลขถังตัวเดิมตาติดวิ่งได้ ผมเชื่อว่ามีถึงหลักล้านแน่นอนครับสำหรับ Lambretta G350 นะครับเปิดตัวมาพร้อมกันกับเจ้า X300 ในงานมิลาน Design Week ปี 2022 นั่นเองนะครับที่เมืองมิลานประเทศอิตาลี ซึ่งผู้ชมที่เคยดูรีวิว X300 ในคลิปครั้งก่อนไปแล้วนะครับ ตัวรถ X300 กับ G350 เนี่ยไม่มีอะไรเหมือนกันเลย ทั้งมิติตัวรถ การออกแบบวัสดุที่ใช้ ปริมาตรกระบอกสูบ เครื่องยนต์ และช่วงล่างนะครับ ผมบอกเลยว่าต่างกันแน่นอน โดยเจ้า G350 นะครับ ถูกออกแบบเสมือนงานศิลปะระดับ Masterpiece ที่ทางค่ายได้ตั้งใจออกแบบ สะท้อนถึงความเท่สง่างามทรงพลังกับรูปทรงที่ให้ความเป็นรถโมเดิร์นคลาสสิกดูพรีเมียมหรูหรา ซึ่งตัว X300 เนี่ยทางค่ายจะออกแบบมาให้ดูมีความเป็นคลาสสิกผสมกับความสปอร์ต ส่วนเจ้า G350 เนี่ยจะเน้นไปทางคลาสสิกและมีสไตล์โดยแท้อย่างแน่นอนครับ มาพูดถึงรูปลักษณ์การดีไซน์ของ Lambretta G350 รุ่นนี้กันนะครับ ด้วยสไตล์ตัวรถที่ให้ความเป็นโมเดิร์นคลาสสิกและยังคง DNA ความเป็น Lambretta ไว้อีกด้วยนะครับ ซึ่งผู้ออกแบบเนี่ยได้หล่อหลอมแรงบันดาลใจในการออกแบบผลงานนะครับ ภายใต้คอนเซปต์ The Masterpiece of Italian Design และความพิเศษในโมเดลรุ่นนี้นั้นก็คือตัวรถที่ประกอบนะครับจะประกอบด้วยมือใส่ใจในความพิถีพิถันและรายละเอียดในทุกขั้นตอน ด้วยตัวโครงรถนะครับจะใช้โครงสร้างแบบ monocoque body จะเป็นโลหะเกือบทั้งคันเลยนะครับตัดกับเส้นขอบบรอนซ์สีเงินที่ทำให้ตัวรถนั้นดูแข็งแรงนะครับนอกจากนี้ตัวโคมไฟหน้าจะเป็นรูปทรงหกเหลี่ยมออกมาเป็นพิเศษเอกลักษณ์เฉพาะจาก Lambretta อีกด้วย แยกกับไฟเลี้ยว built-in เข้าไปในตัวรถนะครับพร้อมไฟท้ายรวมถึงไฟเลี้ยวออกมาให้ดูมีความหรูหราและระบบไฟจะเป็นแบบ LED ที่ให้ความสว่างมากขึ้นและสอดคล้องกับรถสกูตเตอร์สมัยใหม่ด้วย และด้วยความใส่ใจในการออกแบบตัวรถนะครับที่บ่งบอกถึงความเป็นเอกลักษณ์ของพรีเมียมสกูตเตอร์รุ่นนี้ด้วยการประดับเพจแบรนด์โลโก้ไว้รอบคันเลยนะครับถ้าลองสังเกตดีๆเนี่ยจะมีทั้งโคมไฟหน้าบังลมหน้าแฮนด์ช่องเก็บของด้านหน้านะครับเฟรมด้านข้างที่พักเท้าก็ติดมาให้รวมถึงบริเวณเก๊ะเก็บของที่กำกับลายเซ็นของคุณเฟอร์ดินานโด Innocenti ตรงด้านซ้ายนะครับบ่งบอกถึงความใส่ใจในงานศิลปะชิ้นเอกของ Lambretta นั่นเองนะครับรวมถึงจมูกหมูออกแบบมาเป็นพิเศษนะครับและบังโคลนหน้าแบบ fix ตามสไตล์รถ Lambretta นั่นเองแถมเพิ่มความพรีเมียมด้วยกระจกข้างทรงกลมชุบโครเมียมมาให้สวยๆด้วยครับ มาต่อในส่วนประกับ control นะครับเริ่มจากด้านซ้ายจะมีสวิตช์ไฟเลี้ยวไฟปรับระดับสูงต่ำนะครับและแตรสัญญาณส่วนด้านขวาเนี่ยจะมีปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ปุ่ม control หน้าจอของรถนะครับและไฟ hazard นอกจากนี้ยังมีช่องระบายอากาศสีดำตรงขอบเฟรมด้านหน้าอีกด้วยนะครับเพิ่มความสวยงามไปอีกแบบส่องลงมาจะพบกับเก๊ะเก็บของอเนกประสงค์ตัวเบาะชิ้นเดียวตัดเย็บออกมาสวยงามเลยและมีขนาดกว้างรวมไปถึงสามารถเปิดเบาะได้ทั้ง3จุดด้วยกันนะครับทั้งปุ่มปลดล็อกที่คอตัวรถนะครับจะเป็นปุ่มสีดำเล็กๆข้างหน้านะครับแล้วก็สวิตช์ข้างในเก๊ะเก็บของนะครับรวมไปถึงปุ่มตรงรีโมทคอนโทรลนะครับสามารถเปิดเบาะแบบไฟฟ้าได้อีกด้วยส่วนใต้เบาะจะมี U-box สามารถเก็บหมวกกันน็อกได้ครึ่งใบยังรวมถึงอุปกรณ์สัมภาระอื่นๆได้อีกด้วยถังน้ำมันที่มีมาให้ขนาด 9.5 ลิตรรวมไปถึงที่แขวนของอเนกประสงค์นะครับดีไซน์มาโดยเฉพาะจากทางค่ายด้วยสามารถกดเปิดปิดได้ท่อไอเสียพร้อมแผ่นกันความร้อนนะครับรวมไปถึงพักเท้าที่มีขนาดกว้างสามารถกดเปิดปิดได้สะดวกต่อการใช้งานเลย เรามาต่อในส่วนของเครื่องยนต์รุ่นนี้กันบ้างนะครับกับเครื่องยนต์ LSP หรือ Lambretta Super Performance กับ 1 สูบ 4 วาล์ว 330.1 cc ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับแถมติดพัดลมมาให้อีก 2 ตัวให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดที่ 25.5 แรงม้าที่ 7,500 รอบต่อนาทีนะครับมาพร้อมกับแรงบิด 24.5 นิวตันเมตรที่ 1,250 รอบต่อนาที มาพร้อมกับระบบหัวฉีด และระบบขับเคลื่อนด้วยสายพาน CVT ซึ่งเป็นมาตรฐานของรถสกูตเตอร์นั่นเองนะครับ มาต่อที่ระบบช่วงล่างของเจ้า Lambretta G350 รุ่นนี้กันนะครับ ด้วยโช้คหน้าจะเป็น double arm link ทั้งสองข้าง เรียกได้ว่าเป็นงานสถาปัตยกรรมเอกลักษณ์ของทางค่ายนะครับ ที่ดีไซน์มาเสมือนรุ่นรถตำนานของ Lambretta ในสมัยก่อนอีกด้วยนำมาไว้ในรุ่น G350 รุ่นนี้ ซึ่งโช้ครุ่นนี้นะครับในภาษาบ้านเราอาจจะเรียกว่าโช้คขาไก่คู่บ้าง โช้คขาตะเกียบบ้าง ส่วนด้านหลังนะครับจะเป็นโช้คสปริงคู่ และกิมมิคกับความพิเศษของ Lambretta รุ่นนี้นะครับที่สามารถปรับ preload ได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เป็นความพิเศษของทางค่ายที่ใส่ใจมาในการปรับระบบช่วงล่าง ให้สะดวกต่อการใช้งานของผู้ขับขี่ด้วยครับ ต่อด้วยระบบเบรกนะครับกับดิสเบรกหน้าหลัง ซึ่งจะอยู่ฝั่งขวาของตัวรถนะครับ ถ้าสังเกตดีๆ เจ้า X300 เนี่ยดิสเบรกจะอยู่ฝั่งซ้าย แต่ส่วนของเจ้า G350 รุ่นนี้ดิสเบรกจะอยู่ฝั่งขวา ซึ่งถือว่าเป็นความพิเศษของ Lambretta ที่ใส่ใจมาในส่วนนี้อีกด้วย โดยมีเส้นผ่านจุดศูนย์กลางเนี่ย 240 มิลลิเมตรเท่ากัน พร้อมระบบป้องกันล้อล็อก ABS แบบ Dual Channel มาให้ทั้งล้อหน้าและล้อหลังนะครับ พร้อมล้อแม็กขนาดเท่ากัน 12 นิ้วนะครับ ที่ดีไซน์ออกมาคล้ายคลึงเหมือนล้อซี่ลวด สไตล์รถคลาสสิกในยุคแรก ๆ ของ Lambretta อีกด้วย มาพร้อมกับยางสาย Performance อย่าง Pirelli Angel Scooter นะครับ ขนาด 120 70 และ 130 70 นะครับ ถือว่าเป็นคู่บุญเลยนะครับ รถอิตาลี ยางก็ต้องอิตาลี ต่อด้วยระบบเทคโนโลยีของเจ้า Lambretta G350 รุ่นนี้กันนะครับ เริ่มจากระบบไฟทั้งหมดจะเป็น LED รอบคัน ช่องเสียบ USB Type A ทั้ง 2 จุด ทั้งในเก๊ะเก็บของและบริเวณใต้เบาะ ซึ่งถือว่าเป็นความแปลกใหม่ที่ทางค่ายเนี่ยได้ทำการบ้านออกมาให้ใช้งานได้สะดวก ต่อมาระบบป้องกันล้อล็อก ABS แบบ Dual Channel รวมถึงหน้าจอสี TFT รูปทรงสี่เหลี่ยมที่ติดมาให้มีสีสันคมชัด สามารถปรับระดับแสงหน้าจอได้ และมีเซ็นเซอร์ที่สามารถปรับหน้าจอจากโหมดหน้าจอสว่างสำหรับกลางวัน และเป็นหน้าจอมืดสำหรับกลางคืน พร้อมฟังก์ชันเสริมกับการเชื่อมต่อบลูทูธมาให้ มาพร้อมระบบแสดงผลทั้งมาตรวัดความเร็ว มาตรวัดความร้อนเครื่องยนต์ เกจ์น้ำมัน รอบเครื่องยนต์ พร้อมไฟแสดงผลทั้งไฟสูงและไฟเลี้ยวอีกด้วย โดยโมเดล Lambretta G350 รุ่นนี้มีจำหน่ายทั้งหมด 3 สีด้วยกัน ได้แก่สีขาว Lusso White สีดำ Scuro Black และสีแดง Fresco Red โดยเปิดราคาแนะนำที่ 215,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมกับโมเดลที่มีกลิ่นอายของความเป็นรถคลาสสิกตัวท็อปจากทางค่ายอีกด้วยครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขออนุญาตเรียกตัวเองว่าเป็นชาว Lambrettista หนึ่งคนนะครับ หลังจากที่ได้ทดสอบขับขี่ไปแล้ว feeling ที่สัมผัสได้จากการขับขี่เจ้า Lambretta G350 รุ่นนี้ จะบอกว่าถึงตัวรถจะเป็นพิกัด 350 cc แต่ขนาดของมันก็ไม่ได้ใหญ่ ซึ่งโครงสร้างของทางค่ายเนี่ยมีคอนเซปต์ออกมาอยู่แล้ว กับความเป็น low and long นะครับ โดยส่วนตัวของผมเนี่ยจะมีส่วนสูงที่ 175 เซนติเมตร เมื่อคร่อมรถแล้วขาเหยียดถึงพื้นได้สบายๆเลย แถมเวลาขับขี่ตำแหน่งวางเท้าขยับได้สบาย เข่าไม่ชนบังลมหน้าอย่างแน่นอน เชื่อว่าสำหรับคนที่มีส่วนสูงประมาณสัก 160 ก็สามารถใช้งานได้ หรือคนที่มีส่วนสูงสัก 180 เซนติเมตรขึ้นไปก็สามารถใช้งานได้ง่ายอีกด้วย แค่เพียงขยับท่านั่งให้เหมาะสมเท่านั้นเอง มาต่อที่มุมมองการขับขี่ส่วนนี้ไม่ติดอะไรเลยนะครับ เพราะว่าตัวรถเนี่ยมันไม่ได้สูงจนบดบังสายตา สามารถเห็นวิสัยทัศน์ข้างหน้าได้ทั้งระยะ 50 เมตร หรือ 100 เมตร ไร้ปัญหาแน่นอน จะหาชิลมาติดเพิ่มก็ได้ บวกกับระยะแฮนด์ที่ไม่กว้างจนเกินไปสำหรับสายมุดในเมืองวิ่งในซอยเล็กๆ หรือขับขี่ในช่วงเวลารถติดนะครับ ก็อยากจะขอแนะนำให้ปรับกระจกกันสักเล็กน้อย ช่วยเพิ่มความคล่องตัวให้ขับขี่ได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้น มาต่อที่ feeling เครื่องยนต์กับ 1 สูบ 4 วาล์ว 330.1 ซีซี พอลองขี่เนี่ยรู้สึกเลยว่าตัวรถให้อัตราเร่งดีทั้งแรงต้นและแรงปลาย ผมรู้สึกว่าชอบเลยเวลาบิดตั้งแต่0ถึง100 ในเมืองเนี่ยแป๊บเดียวติดมือ หรือว่าจะขี่ในเมืองในความเร็วสัก 80 ถึง 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยสบายๆแน่นอน อันนี้ขนาดยังไม่ได้ลอง test top speed นะครับ และเชื่อว่าตัวรถยังสามารถไปได้อีกสำหรับคนที่อยากจะเอาไปทำสาย performance ไปต่อได้แน่นอน หรือสายเดินทางที่ชื่นชอบออกทริปต่างจังหวัดวิ่งได้สบายๆแน่นอนสำหรับ feeling ช่วงล่างกับระบบการสะเทือนด้วยโช้ค double arm link โช้คหลังสปริงคู่ หลังจากที่ได้ขับขี่ไปแล้วรู้สึกว่าตัวรถสามารถซับแรงกระแทกได้ดี ให้ความนุ่มหนึบ ให้การเข้าโค้งได้ดี มั่นใจกว่าโช้คข้างเดียวอย่างแน่นอนนะครับ ระบบเบรกกับดิสเบรกหน้าหลังพร้อม ABS แบบ Dual Channel มาให้ หลังจาก test ลองเบรกไปแล้วรู้สึกว่าเอาอยู่แน่นอน รู้มืออุ่นใจปลอดภัยอีกด้วย สรุปเลยนะครับกับ Lambretta G350 ทั้งการดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เครื่องยนต์ LSP ขนาด 330.1 cc ช่วงล่างเต็มระบบที่ไม่เหมือนใคร เทคโนโลยีทั้งหน้าจอสี TFT พร้อมฟังก์ชันอำนวยความสะดวกเต็มรูปแบบกับราคา 215,000 บาท ถือว่าไม่แพง โดยส่วนตัวก็เป็นคนที่ชื่นชอบรถสไตล์คลาสสิกอยู่แล้วนะครับ พอมาทดสอบใช้งานแล้วรู้สึกว่าชอบเลย ยังไงก็ขอฝาก Lambretta G350 เอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกรับรองถูกใจอย่างแน่นอน โดยสามารถชมตัวจริงได้ที่โชว์รูม Lambretta ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือติดต่อได้ทางเว็บไซต์ www.lambretta.co.th สำหรับครั้งต่อไปจะเป็นการรีวิวรถรุ่นไหนจากทาง Lambretta ก็อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเรา Superbike Thailand ได้ทุกช่องทางเลยนะครับ และครั้งนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ